คุณผู้ชมคะนี่คือถุงขนมที่เรากินหมดแล้วค่ะสุดท้ายก็จะกลายเป็นขยะแต่ข่าวดีสุดสัปดาห์วันนี้ค่ะจะพามาติดตามนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีค่ะที่จะทำให้ขยะเหล่านี้กลายเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เชื้อเพลิงสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับประเทศที่สำคัญเป็นการลดปริมาณขยะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
นวัตกรรมนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการมองเห็นปัญหาของขยะพลาสติกในประเทศไทยนะครับ ตัวที่เรามองเห็นปัญหาเราคิดว่ามันเป็นปัญหาจริงๆของขยะพลาสติกเลยเนี่ยก็คือกลุ่มพลาสติกที่มีอลูมิเนียมอยู่ข้างในนะฮะซึ่งขยะพวกนี้กระบวนการรีไซเคิลเนี่ยมันทำได้ยากมาก ปัจจุบันเนี่ยมันเลยทำให้ขยะพวกนี้พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันกลายเป็นขยะที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม หรือไม่ก็หลุดไปในทะเลหลุดไปในมหาสมุทรบ้าง ก็เป็นปัญหาหลักที่ทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมของเราฮะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนี่ล่ะค่ะนำมาสู่การรวมตัวกันระหว่างนักวิจัยและวิศวกรที่ให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม พัฒนานวัตกรรมซีแรกกระบวนการเปลี่ยนขยะบรรจุภัณฑ์ฟิล์มอ่อนตัวหลายชั้นเป็นอลูมิเนียมและน้ำมันเชื้อเพลิง
ทีมงานที่สร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ยเราเป็นนักวิจัยแล้วก็เป็น engineering design นะฮะซึ่งพอเรามององค์ความรู้ที่เรามีเนี่ย สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราสร้างเทคโนโลยี ที่จะให้เกิดการรีไซเคิล เราก็เลยพยายามมองต่อว่าเทคโนโลยีเราสร้างเนี่ยถ้าตอบโจทย์เนี่ยมันต้องแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาจริงๆและปัญหาจริงๆนั้นคืออะไรก็คือกลุ่มขยะพลาสติกที่มันไม่สามารถรีไซเคิลได้ในปัจจุบันเนี่ยแหละฮะแต่ถ้าเรามองทางกลับกันเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นของมีค่า คือเราไม่ต้องการให้มันย่อยสลายได้หรอก แค่ต้องเก็บกลับมันมาให้ได้เพื่อมาใช้งาน เราก็มองเห็นว่าส่วนหนึ่งของอลูมิเนียมที่ตอนนี้เนี่ยมันมาปนเปื้อนอยู่กับขยะเนี่ยมันไม่สามารถรีไซเคิลได้ละถ้าเรานำกลับเข้ามาได้เนี่ยหมายถึงเราสามารถลดการนำเข้าอลูมิเนียมจากประเทศได้ แล้วก็เอามาใช้ในกระบวนการผลิตอลูมิเนียมต่างๆในประเทศไทย
เราก็ใช้กระบวนการที่ว่า pyrolysis
ค่ะ
ซึ่งความจริงก็คือเป็นการที่เราให้ความร้อนกับตัวขยะไปจนถึงอุณหภูมิมากอาจจะมากกว่า 450 องศา เพื่อที่ทำให้เกิดการที่มันแตกตัวขยะก็จะแตกตัวเป็น น้ำมันแล้วก็เป็นแก๊ส
ค่ะ
ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับส่วนอลูมิเนียมเองที่อุณหภูมิ
ค่ะ
410 มันยังเป็นของแข็งอยู่ มันจะมีบางส่วนที่ยังเป็นสิ่งไม่บริสุทธิ์ที่ติดมากับ product เรา ซึ่งเราสามารถเอา product เราตัวนี้ ไปเข้าเตา เพื่อเพิ่มอุณหภูมิไปถึง 700-800 แล้วก็กำจัดไอ้พวกเศษดำๆที่สิ่งสกปรกออกไปได้มากขึ้น
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราจะทำตรงนี้ให้เป็นก้อน แล้วก้อนตัวนี้ความจริงก็คือเราสามารถ เอาไปเข้ากระบวนการ โรงงานผลิต เพื่อผลิตเป็น สินค้าต่อไป
นวัตกรรมเปลี่ยนขยะบรรจุภัณฑ์ฟิล์มอ่อนตัวหลายชั้นเป็นอลูมิเนียมและน้ำมันเชื้อเพลิง คือหนึ่งนวัตกรรมที่ถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นจากความตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป้าหมายต่อไปคือการผลักดันให้นวัตกรรมนี้ถูกนำมาใช้จริงเพื่อแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ลดปริมาณขยะนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เกิดขึ้นในประเทศต่อไป
เป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะที่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็หาทางในการแก้ไขปัญหาขยะพลาสติก เพื่อจะได้รักษาสภาพแวดล้อมของเราของโลกเราให้กับรุ่นหลังถัดไปได้นะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ